เอาละครับสวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะ วันเนี้ยพี่ก็มาอยู่กับเครื่องบินที่ดีที่สุดในยุคสงครามเวียดนาม เจ้าของสถิติมากมายในขณะนั้นกับเจ้า F สี่ E Phantom ทู นั่นเอง ในตอนแรกเลยนะ F สี่ E เนี่ยได้รับการออกแบบเป็นการอัปเกรดเพิ่มเติมจาก F สี่ C รุ่นมาตรฐาน ที่ใช้โดยกองทัพอากาศสหรัฐ F สี่ E เนี่ยนะได้เรดาร์ใหม่ในเรโดมที่ออกแบบใหม่ และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยนะก็คือปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด ที่ติดตั้งอยู่ภายในจมูก นอกจากนี้นะเครื่องบินที่ผลิตในภายหลังเนี่ยยังได้รับการอัปเกรด Agile Eagle ซึ่งทำให้ Phantom เนี่ยนะได้ Leading Edge Slant ซึ่งมันคือการติดปีกเพิ่มเติมข้างหน้าเนี่ยทำให้มันมีความคล่องตัวมากขึ้น และกับความเร็วสูงสุดนะ การเพิ่มปืนกลภายในเนี่ยนะถือเป็นการอัปเกรดที่ได้รับการคาดหวังเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นการแก้ไขปัญหาที่ฝูงบิน F สี่ C เนี่ยนะต้องเผชิญเมื่อปฏิบัติการเหนือน่านฟ้าของเวียดนาม ในตอนนั้นนะเป็นยุคเริ่มต้นของ missile ซึ่งทางกองทัพเนี่ยก็เลยได้ตัดสินใจนำปืนกลออกจากเจ้า F สี่ C นั่นเป็นความคิดที่แย่มากๆเลยแหละ เพราะ missile ในขณะนั้นเนี่ยมีปัญหากับการล็อกเป้าหมายอย่างมาก ซึ่งใน War Thunder เนี่ยก็เหมือนกัน และการ dogfight แบบระยะประชิดเนี่ยนะทำให้ F สี่ C เนี่ยเสียเปรียบคู่ปรับตลอดกาลอย่าง mig ยี่สิบเอ็ด เริ่มมีการติดตั้งปืนกลกลับมาใน F สี่ E F สี่ E ลำแรกนะได้เข้าประจำการในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และถูกส่งไปประจำการในเวียดนามทันทีที่ซึ่งพวกมันเนี่ยนะได้มาแทนหน้าที่ของเจ้า F สี่ C และ D F สี่ E เนี่ยนะมีการ confirm kill เป้าหมายถึง ยี่สิบเอ็ด ลำในเวียดนาม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะใช้ เอ็ม เจ็ด อี สอง Dogfight Sparrow นักบินหลายคนเนี่ยนะได้รับสถานะ Ace ในขณะที่บิน F สี่ อยู่ในเวียดนาม รวมไปถึง Charles B. W ซึ่งเป็นชาวอเมริกันที่มีคะแนนสูงสุดในเวียดนาม F สี่ เนี่ยนะก็คงเป็นแกนหลักของกองกำลังรบสหรัฐในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เช่นเดียวกัน F สี่ E นะก็บินโดยทีมสาธิต ยู เอส Air Force Thunderbird ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ Phantom เนี่ยนะที่มีขนาดใหญ่และเสียงดังลำนี้เนี่ยนะได้แสดงถึงศักยภาพของมันแล้ว ตอนประจำการอยู่ให้ทั่วโลกเนี่ยได้เห็นจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ขณะนั้นเนี่ยนะเมื่อราคาเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นเนี่ยทำให้ Thunderbird ต้องเปลี่ยนมาใช้ ที สามสิบแปด Talon ที่เล็กกว่า และใช้น้ำมันน้อยกว่าแทน F สี่ E นะถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ ซึ่งอิสราเอลเป็นผู้ใช้ F สี่ Phantom ชาวต่างชาติรายใหญ่ที่สุด โดยซื้อ F สี่ Phantom เนี่ยนะเป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลำจากสหรัฐอเมริกา ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เลยทีเดียว หลังจากนั้นเนี่ยนะอิสราเอลก็ได้รับการยืนยันว่าสังหารเป้าหมายไปแล้วอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบห้า ครั้ง โดยใช้ F สี่ Phantom ระหว่างการสู้รบต่างๆ เช่นเดียวกับเยอรมนีและญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาก็อยากได้ F สี่ บ้างแหละ เขาก็เลยจัดหา F สี่ E รุ่นดัดแปลงของตัวเอง ก็คือ F สี่ F และ F สี่ อี เจ ตามลำดับ ผู้ใช้ F สี่ E ต่างประเทศที่โดดเด่นนะนะได้แก่ออสเตรเลีย ยี่สิบสี่ ลำ อียิปต์ สามสิบห้า ลำ กรีก สามสิบสี่ ลำ และตุรกี สี่สิบ ลำ กองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยนะเลิกผลิตเครื่องบินลำนี้ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบหก และเครื่องบินดังกล่าวเนี่ยถูกใช้เป็นโดรนเป้าหมายจนถึงปี สองพันสิบหก แต่ F สี่ อี นะก็ยังประจำการอยู่จนถึงปัจจุบันนะน้อง ในประเทศอิหร่าน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ กรีก และตุรกี นับเป็น หกสิบสอง ปีหลังจากการทำการบินครั้งแรกเลย ซึ่งพี่เล่ามาขนาดเนี้ยนะ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า ว่าใน War Thunder เนี่ยที่มีแต่ Fourth Gen Fighter เนี่ย Phantom ยังสู้ไหวอยู่ไหม งั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
Bruh. No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Are you serious right now, bro?
โอ้ยเหี้ย
Don't sink. Too low terrain. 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 Don't sink.
Welcome to the rice fields, motherfucker.
Good morning, Vietnam! With my woman, 'cause she couldn't help me with my
Spin.
Huh? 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 Huh?
What do you mean? What do you What do you mean? <laughs> What do you mean?
One minute later.
My disappointment is immeasurable, and my day is ruined.
Oh, yeah!
How? How? How?
I don't know!
This, this is, is not okay. This needs to stop now.
Do it! Ha! Gay!